อีโคโรนา มึงหยุดสร้างกรรม สร้างบาปได้แล้ว มึงรู้ตัวไหมว่าที่มึงทำตอนเนี้ย มันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม ให้กับตัวมึงอีโคโรนา มึงจะไม่ได้ผุดได้เกิด มึงจะต้องตกนรกหมกไหม้ชั่วกัปชั่วกัลป์ ที่มึงมาทำลาย มนุษยชาติประชาชน ที่เขาอาศัยบนโลกใบนี้ ทุกคนอ้อนวอนมึงก็แล้ว ด่ามึงก็แล้ว กราบมึงก็แล้ว แต่มึงก็ยังหน้าด้าน หน้าทน หน้าหนา แล้วก็หน้ากระทืบอีกต่างหาก ช่วงนี้เนี่ย ฉันติดต่ออาจารย์คงไม่ได้นะ ฉันติดต่ออาจารย์คงได้เมื่อไหร่ หล่อนจะได้เห็นดีกับฉันอีโคโรนา ฉันจะบอกให้อาจารย์คงจับหล่อนถ่วงน้ำ ไม่ต้องได้ผุดได้เกิด ตั้งแต่หล่อนมาเนี่ย หล่อนถามทุกคนยัง ว่าเขาต้อนรับหล่อนไหม ฮะ อีโคโรนา อ๋อ ลืมไปว่าตอนนี้หล่อนเปลี่ยนชื่อมาเป็นอีโควิด หยุดสร้างเวรสร้างกรรมเถอะ อีโควิด มันเป็นบาป หล่อนต้องเริ่มสร้างบุญกุศลได้แล้ว อีโคโรนาหรืออีโควิดเนี่ย ด้วยการไปจากมนุษยชาติประชาชนออกไปจากโลกนี้ นี่แหละ เธอจะได้บุญกุศลอันใหญ่หลวง ที่จะช่วยให้เธอไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องมีเจ้ากรรมนายเวร ไปเถอะ เธอจากไปเถอะโคโรนาหรือโควิดนี่แหละ จากไปซะ ไปอย่างเงียบๆ ไปอย่างสงบ และไม่ต้องกลับมาพบเจอกันอีกตลอดไป ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้า ฉันจะทำบุญกรวดน้ำไปให้เธอ ฉันจะอธิษฐานสิ่งดีๆให้กับเธอ แต่ขอให้เธอออกไปจากบนโลกใบนี้ซะ อีโคโรนา ลาก่อน อีโคโรนา